คลิปนี้นะคะเราจะพาไปชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสายโฟวิลสายลุยสายแคมปิ้งห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะราคาน่าคบจับต้องได้ง่ายเลยกับ Toyota Fortuner เครื่อง สามพัน จี โฟวิล เกียร์ธรรมดาปี สองพันแปด นะคะเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะคันนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่แนะนำเลยนะอย่าให้พลาดนะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะอันนี้ใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะคะระบบไฟฟ้าใช้งานปกติด้วยนะคะดูพวงมาลัยสวยมากนะคะเลขไมล์วิ่งน้อยมากอยู่แค่ แปดหมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะการันตีเลขไมล์สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะและก็ที่สำคัญสองเกียร์นะคะเกียร์ โฟร์ วิว ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะคะคลัตช์เคิร์ดนี่เขานิ่มเหยียบสบายด้วยนะคะภายในนะคะค่อนข้างสวยเป็นเบาะผ้าไม่มีขาดนะคะหรือว่าจะเป็นแถวกลางนะคะเห็นไหมคะสามารถปรับพับได้เหมือนกันนะคะและที่สำคัญนะเบาะตรงกลางนะคะปรับพับตามความตามการใช้งานของเราได้เลยนะคะเบาะแถวที่สามก็พับได้เหมือนกันนะคะก็สวยๆด้วยนะคะที่สำคัญจะพาลูกพาหลานนั่งแถวที่สามก็ได้เย็นสบายๆนะคะมีแอร์ปรับระดับความเย็นตามความต้องการได้เลยนะคะคันนี้แอร์เย็นทั่วคันแน่นอนและที่สำคัญวิทยุเครื่องเสียงนะคะดังกระหึ่มนะคะฟังได้ทั่วคันขับไปชิลๆสบายๆขึ้นเขาลงห้วยคันนี้สบายๆเลยนะคะสีโดยรวมภายนอกคันนี้สีค่อนข้างสวยนะคะไม่มีซีดไม่มีจางเลยนะคะก็สภาพค่อนข้างพร้อมใช้งานด้วยนะคะ เปิดข้างหลังเข้ามาดูนะคะถ้าใครสายแคมปิ้งไปกันไม่เยอะมากนะคะพับเบาะแถวสองแถวสามเอนนอนพักคืนกันได้สบายเลยนะคะแล้วแต่การใช้งานของเราได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์น้อยมาก แปดหมื่นสี่พัน กว่าโลสภาพแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะคะหายากมากๆเลยนะคะวันนี้เราเอาราคาไม่แพงนะคะเอาเป็นราคามิตรภาพให้เราได้แบ่งปันกันใช้งานกันได้สบายๆด้วยนะคะคอนโซลด้านหน้าเห็นไหมคะสภาพค่อนข้างดีนะคะเบาะเขาก็ไม่มีขาดด้วยนะคะแล้วก็เบาะสภาพค่อนข้างดีด้วยนะคะบนหลังคงหลังคาก็สะอาดสะอ้านงามตาด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจอยากมาดูรถนะคะมาดูได้ที่กรุงเทพมหานครได้เลยเห็นไหมคะไฟหน้าใสปิ้งเลยเราฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงค่ะ เครื่องดีนะคะเครื่องไม่เคยแกะด้วยไม่มีไอไม่มีควันไหลนะคะความร้อนไม่มีนะคะสภาพเครื่องนะคะก็คือรอยปากกงปากกาเขาเนี่ยยังขีดอยู่ครบจากศูนย์ได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นๆไม่มีก๊อกไม่มีแก๊กเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะสามารถโทรติดต่อเราได้ที่ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ หก สาม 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 สี่หรือดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครซื้อเงินสดเรามีบริการส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ